สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์นิธิภักดิ์คณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการบันทึกบัญชีวิสาหกิจชุมชนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องทราบก่อนว่ารายการบัญชีคืออะไรนะคะ รายการบัญชีเนี่ยก็จะหมายถึงเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดการโอน การแลกเปลี่ยนระหว่างหน่วยงานทางการบัญชี กับหน่วยงานทางการบัญชี หรือบุคคลอื่น ส่งผลทำให้บัญชี 5 หมวดนะคะ ก็คือสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้และค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ การขายผลิตภัณฑ์ การจ่ายค่าแรง การซื้อวัตถุดิบมาผลิต การกู้ยืมเงินจากธนาคารเป็นต้น อันนี้ถือว่าเป็นรายการบัญชีทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันนิดนึงค่ะว่ารายการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยส่วนมากแล้วจะประกอบไปด้วยรายการอะไรบ้าง หลักๆแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 14 รายการนี้นะคะเป็นเรื่องของการรับเงินค่าหุ้น การซื้อสินทรัพย์ การรับเงินอุดหนุนหรือว่างานสนับสนุนนะคะ หรือว่าการกู้ยืมเงินจากแหล่งเงินทุนต่างๆ การนำเงินสดที่มีนะคะไปฝากธนาคาร การซื้อสินค้าเพื่อใช้ในการผลิตเป็นเงินสด การซื้อสินค้าเพื่อใช้ในการผลิตเป็นเงินเชื่อ การขายผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเป็นเงินสด การขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ การถอนเงินสดจากธนาคาร การจ่ายค่าใช้จ่าย การจ่ายหุ้นคืนสมาชิกนะคะ เมื่อหุ้นหรือว่าเมื่อสมาชิกลาออก แล้วก็การรับชำระหนี้จากการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ หรือว่าการจ่ายชำระหนี้นะคะ สินค้าที่ซื้อเนี่ยเป็นเงินเชื่อค่ะ ทีนี้ค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะบันทึกบัญชีเนี่ยเราก็ต้องมีการวิเคราะห์รายการบัญชีก่อนเนาะว่า รายการนั้นน่ะนะคะมันส่งผลนะคะต่อหมวดบัญชียังไงบ้าง ให้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ มันมีเอกสารที่จะต้องใช้เนี่ยประกอบอะไรบ้าง แล้วก็เราเนี่ยจะไปบันทึกบัญชีนะคะในสมุดรายการใดนะคะ ซึ่งสมุดบัญชีที่เกี่ยวข้องนะคะในการบันทึกบัญชีของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยหลักๆแล้วนะคะ ก็จะมีสมุดรายวันทั่วไปค่ะ แล้วก็จะมีสมุดรายวันเฉพาะนะคะ สมุดรายวันเฉพาะก็เช่น สมุดเงินสดนะคะ อันนี้ก็คือบันทึกรับบันทึกจ่ายนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีแยกประเภทนะคะ หรือว่าบัญชีที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งนะคะวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป หรือว่าจะบันทึกรายการในสมุดเงินสดนะสมุดรายวันเฉพาะก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนิดนึงค่ะ เมื่อกี้นะคะดิฉันบอกว่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะบันทึกบัญชีเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนเนาะว่านะคะรายการที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องใช้หลักฐานนะคะอะไรบ้างประกอบการบันทึกบัญชีนะคะ ซึ่งจะต้องมีทุกรายการนะคะ ต้องมีหลักฐานค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วนะคะ รายการนั้นนะคะ เราจะบันทึกลงในสมุดอะไรนะคะ แล้วก็นะคะมีทะเบียนนะคะต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือไม่ยกตัวอย่างเช่น รายการที่1นะคะ การรับเงินค่าหุ้นนะคะ อันนี้หลักฐานนะคะก็จะต้องมีใบเสร็จรับเงินเนาะที่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยออกให้นะคะ สมาชิกทุกคนนะคะที่มาจ่ายเงินสมัครค่าหุ้นนะคะแล้วก็เราจะบันทึกรายการเนี่ยในสมุดเงินสดนะคะแล้วก็มีทะเบียนสมาชิกนะคะรายบุคคลของแต่ละคนด้วยนะคะซึ่งนะคะรายการที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะต้องมีหลักฐานนะคะประกอบทุกๆครั้งนะคะซึ่งนะคะในหน่วยเรียนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะว่าหลักฐานเนี่ยในการบันทึกบัญชีเนี่ยอาจจะมาจากหน่วยงานภายนอกนะคะหรือว่าวิสาหกิจชุมชนทำขึ้นเองนะคะซึ่งจะต้องมีนะคะทุกรายการจะต้องมีหลักฐานนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อนะคะสินทรัพย์เป็นเงินสดอย่างเช่นนะคะไปซื้อพัดลมนะคะมาไว้ใช้ใน วิสาหกิจนะคะอันนี้นะคะหลักฐานก็คือนะคะเป็นใบเสร็จรับเงินนะคะหรือนะคะเป็นใบ เสร็จรับเงินนะคะที่เราได้นะคะจากร้านค้านะคะเราก็นำมาไปบันทึกในสมุดเงินสดนะคะแล้วก็มีทะเบียนคุมสินทรัพย์ด้วยนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็คือจะต้องวิเคราะห์รายการที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะแล้วก็คำนึงถึงหลักฐานแล้วก็สมุดบัญชีแล้วก็ทะเบียนที่เราจะบันทึกนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสมมติว่าวิสาหกิจชุมชนกอไก่เนี่ยอันนี้เป็นวิสาหกิจที่ให้บริการเกี่ยวกับพวกที่พักโฮมสเตย์แล้วก็สมุนไพรนะคะก็ลักษณะของธุรกิจก็คือสมาชิกเนี่ยจะนำเงินเนี่ยมาลงทุนร่วมกันแล้วก็จะมีนางเอเนี่ยนะคะเป็นประธานแล้วก็มีการใช้แรงงานจากสมาชิกในการให้บริการแล้วก็จ่ายค่าแรงให้นะคะแล้วก็มีรอบบัญชีนะคะตามปีปฏิทินก็คือเริ่มต้นมกราแล้วก็สิ้นสุดที่31ธันวานะคะเป็นวันปิดบัญชีนะคะซึ่งในระหว่างปีเนี่ยค่ะก็จะมีรายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะ ในแต่ละเดือนนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะสมมติว่าในวิสาหกิจชุมชนกอไก่เนี่ยนะคะเขาเลือกบันทึกบัญชีในสมุดเงินสดดังนั้นถ้าสมมติว่าเลือกบันทึกบัญชีในสมุดเงินสดดังนั้นรายการที่เกิดขึ้นทุกรายการนะคะ ก็จะมีการบันทึกบัญชีนะคะส่วนรายการที่ไม่ใช่เงินสดก็อาจจะไปบันทึกนะคะในสมุดรายวันทั่วไปนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะการรับเงินค่าหุ้นนะคะรับเงินเนี่ยนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ก่อนเนาะนะคะว่าหลักฐานนะที่จะใช้คืออะไรนะคะนะการรับเงินก็ต้องมีการออกใบเสร็จทุกครั้งนะคะที่มีการรับเงินการจ่ายเงินนะคะก็จะมีใบเบิกเงินทุกครั้งนะคะที่มีการเบิกจ่ายนะคะแล้วก็วัสดุนะคะหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะคะเวลาเบิกจ่ายก็จะมีใบเบิกวัตถุดิบนะคะในการควบคุมนะคะเป็นหลักฐานในการบันทึกบัญชีนะคะแล้วก็จะมีสมุดบัญชีก็คือสมมติว่ากิจการนี้ใช้สมุดบัญชีเงินสดเป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีทะเบียนคุมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะดังนั้นนะคะสมุดบันทึกเงินสดหรือว่าสมุดเงินสดของวิสาหกิจเนี่ยที่ใช้ในการบันทึกบัญชีนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีการออกแบบนะคะซึ่งการออกแบบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถี่หรือว่าประเภทของรายได้หรือค่าใช้จ่ายของวิสาหกิจชุมชนนั้นๆนะคะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะรับเงินจากอะไรนะคะมีการจ่ายเงินจากอะไรเป็นหลักนะคะโดยหลักแล้วก็จะมีช่องนะคะที่เป็นด้านรับนะคะแล้วก็เป็นด้านจ่ายนะคะแล้วก็จะมีช่องคงเหลือ นะคะเมื่อกี้นะคะรายการที่1มกราเนี่ยรับเงินค่าหุ้นดังนั้นเนี่ยในช่องของการรับเงินเนี่ยก็จะมีรายได้นะคะจากห้องพักจากการบริการนวดนะคะค่าหุ้นมีการถอนเงินฝากแล้วก็อาจจะมีช่องอื่นๆไว้นะคะดังนั้นเราก็เอารายการนะคะที่เกิดขึ้นนะคะมาบันทึกถ้าเรารับเงินนะคะเราก็บันทึกในช่องรับในขณะเดียวกันนะคะถ้าเรามีการจ่ายเงินนะคะเราก็บันทึกไว้ในช่องจ่ายซึ่งช่องจ่ายนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีเรื่องของการซื้อวัตถุดิบนะคะเรื่องของการจ่ายค่าแรงจ่ายค่าสาธารณูปโภคนะคะนำเงินสดเนี่ยไปฝากธนาคารแล้วก็อาจจะจ่ายเงินประเภทอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากรายการเหล่านี้เราก็นำมาบันทึกนะคะในช่องของรายการอื่นๆนะคะแล้วก็เป็นช่องรวมด้านจ่ายนะคะแล้วก็เป็นช่องคงเหลือช่องคงเหลือนะคะก็เอาด้านรับนะคะ รวมยอดออกมานะคะแล้วก็หักจ่ายนะคะคงเหลือบวกรายการรับหักรายการจ่ายนะคะก็จะเป็นยอดคงเหลือที่เกิดขึ้นนะคะในแต่ละรายการนะคะซึ่งนะคะ ในวันสิ้นเดือนหรือสิ้นปีเนี่ยค่ะก็จะมีการสรุปนะคะตัวเลขทั้งหมดนะคะทั้งหมดประจำเดือนนะคะว่ารวมแล้วนะคะมีรายรับนะคะของแต่ละประเภทแต่ละช่องเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้วิสาหกิจชุมชนนี้นะคะเขาก็จะทำการรวมเนาะอันนี้สมมุติว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับ1ปีนะคะเขาก็จะมีการรวมนะคะรวมรายการที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะแล้วก็นะคะสรุปยอดนะคะสรุปยอดซึ่งนะคะรายการที่ไม่เกี่ยวกับเงินสดเราก็จะไปบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปนะคะยกตัวอย่างเช่นการคิดค่าเสื่อมราคาต่างๆนะคะอันนี้ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเงินสดก็จะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปหลังจากที่บันทึกในสมุดรายวันทั่วไปนะคะรวมยอดเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะสิ้นปีมานะคะแล้วก็เก็บยอดนะคะในบัญชีต่างๆนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำงบทดลองนะคะงบทดลองคืออะไรงบทดลองก็คือรายงานทางการเงินเนี่ยที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงยอดคงเหลือในบัญชีต่างๆของทุกบัญชีที่มีอยู่ในสมุดบัญชีแยกประเภทหรือว่าในบัญชีต่างๆนะคะเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องในการบันทึกบัญชีนะคะตามหลักบัญชีคู่นะคะทั้งนั้นนะคะยอดรวมเนี่ยจะต้องมียอดคงเหลือด้านเดบิตกับเครดิตเนี่ยเท่ากันทั้ง2ยอดนะคะซึ่งนะคะวิสาหกิจชุมชนเนี่ยหลังจากที่ บันทึกบัญชีนะคะในสมุดรายวันทั่วไปแล้วนะคะหรือว่าสมุดบัญชีเฉพาะเช่นสมุดเงินสดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำการสรุปยอดนะคะว่า คงเหลือนะคะมีเงินสดคงเหลือเท่าไหร่นะบัญชีแต่ละรายการมีเงินเท่าไหร่นะคะถ้าสมมติว่าทำอย่างถูกต้องนะคะยอดทั้งสองฝั่งจะต้องมีจำนวนเงินเท่ากันนะคะจำนวนเงินจะต้องออกมาเท่ากันนะคะสังเกตดูนะคะบัญชีเราจะมีอยู่5หมวดนะคะหมวดแรกก็คือสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์ก็จะเป็นหมวดเลขหน้าหมวดก็คือ1นะคะปกติก็จะอยู่คงเหลือในด้านเดบิตเนาะแล้วก็บัญชีหมวด2บัญชีหมวดหนี้สินนะคะหนี้สินส่วนมากนะคะก็จะมียอดคงเหลืออยู่ด้านเครดิตเลขหน้าหมวดก็คือเลข2หมวด3เป็นหมวดทุนค่ะนะคะยอดปกติจะคงเหลือด้านเครดิตนะคะหมวด4หมวดรายได้ยอดคงเหลือปกติอยู่ด้านเครดิตเช่นเดียวกันนะคะหมวดสุดท้ายคือหมวดค่าใช้จ่ายนะคะเลขหน้าหมวดคือหมายเลข5ปกติจะอยู่คงเหลือด้านเดบิตนะคะถ้าเราเก็บยอดถูกต้องงบทดลองของเราจะลงตัวทั้งสองฝั่ง นะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ